คะยังอยู่ที่เรื่องของสิ่งแวดล้อมค่ะอีกหนึ่งเรื่องที่สำคัญหลายคนอาจจะมองข้ามนั่นก็คือเรื่องของเวลาเราไปทำบุญใช่ไหมทำบุญปล่อยปลาปล่อยนกปล่อยนู่นนี่นั่นเนี่ยบางคนก็อาจจะไม่รู้ว่าสิ่งที่เราปล่อยลงไปในแม่น้ำปลาชนิดต่างๆเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
มันจะสามารถอยู่ในน้ำนั้นได้ไหมหรือว่าระบบนิเวศเนี่ยจะเสียหรือไม่นะคะ
อืม ค่ะ
พ่อค้าแม่ค้าร้านที่เขาขายปลาปล่อยส่วนใหญ่เนี่ยนะคะเขาก็คาดความรู้ค่ะเรื่องของชนิดปลาที่จะไปทำลายระบบนิเวศขณะที่คนไทยที่ใจบุญก็ต่างหันมาตระหนกกับเรื่องนี้ขึ้นมาก็หวังที่เขาบอกว่าทำบุญให้ได้บุญนั่นเองนะคะ
อืม ค่ะ
ซึ่งจากกรณีดราม่าค่ะที่เกิดขึ้นบนโลกออนไลน์นะคะเรื่องของการทำบุญปล่อยปลาดุกได้กุศลให้ชีวิตสัตว์ก็เกิดข้อถกเถียงค่ะเพราะว่าปลาดุกที่ปล่อยเนี่ยเป็นสายพันธุ์ต่างถิ่นซึ่งอาจจะส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศ กรมประมงค่ะก็เลยออกแจ้งเตือนแต่ก็คือทำได้แค่ข้อความร่วมมือนะคะเพราะว่าเป็นสัตว์ที่นิยมปล่อยกันเป็นจำนวนมากทีมข่าว NBT ภาคใต้ของเราก็ลงพื้นที่ไปสำรวจการทำบุญปล่อยปลาที่วัดแห่งหนึ่งในพื้นที่ของอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาซึ่งเป็นหนึ่งในวัดที่ประชาชนนิยมมาทำบุญด้วยการปล่อยปลาแล้วก็ได้ไปเล้งสอบถามกับพ่อค้าแม่ค้าร้านจำหน่ายปลาปล่อยบริเวณตลาดนาวัดเนี่ยนะคะก็พบว่าพ่อค้าแม่ค้าส่วนใหญ่เขาไม่มีความรู้เรื่องของชนิดของปลาที่ไม่ควรจะปล่อยลงสู่แม่น้ำเนื่องจากอาจจะทำลายระบบนิเวศได้เนี่ยอย่างเช่นสัตว์น้ำต่างถิ่นที่ก่อให้เกิดการสูญเสียความหลากหลายทางชีวภาพทำให้สัตว์น้ำพื้นเมืองของไทยมีจำนวนลดลงตลอดจนอาจจะส่งผลกระทบกับบ่อเพาะเลี้ยงสัตว์น้ำของเกษตรกรในกรณีสัตว์น้ำต่างถิ่นหลุดรอดเข้าไปในบ่อค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ โดยบอกนะคะว่าส่วนใหญ่เนี่ยประชาชนที่มาเซอร์มักจะเลือกเซอร์ชนิดของปลาตามความเชื่อค่ะอย่างเช่นปลาไหลเนี่ยก็เชื่อเรื่องของการงานการเรียนการเงินที่ราบรื่นปลาหมอค่ะเชื่อกันในเรื่องของสุขภาพคือเชื่อว่าจะปล่อยเลี้ยงสุขภาพจะดีอะไรปะเนี่ยนะแล้วก็ปลาดุกค่ะในเรื่องของแคล้วคลาดปลอดภัยแล้วก็ยังมีอีกหลากหลายชนิดเลยนะคะตามความเชื่อที่เชื่อกันมาตั้งแต่สมัยโบราณพร้อมกับเชื่อว่า
อืม อืม
ผู้พ่อค้าแม่ค้าที่นั่นเนี่ยเขาเชื่อว่าปลาที่เขานำมาจำหน่ายนั่นนะคะล้วนเป็นปลาน้ำจืดแล้วก็เป็นปลาสายพันธุ์ไทยที่สามารถอยู่รอดได้แล้วก็ไม่ทำลายระบบนิเวศค่ะ
ค่ะ
เขาก็จะตำราอยู่แล้วครับ ครับผม แล้วแต่ ปลาไหลนี่ราบรื่นกบนี่เจ้ากรรมนายเวรปลาหมอสุขภาพอะไรอย่างเงี้ยครับมันจะมีอยู่ในตำราหรือเขาจะปล่อยแบบชนิดรวมไปเลยก็มี อยู่ได้ครับผมมันเป็นปลาน้ำจืดหมดเลยครับเพราะเราเอามาแล้วเราจะพักน้ำไว้ก่อน ไปปล่อยแล้วปั๊บเขาก็จะอยู่ในนั่นได้ครับธรรมชาติได้ ก็มาทำบุญกันนะครับที่วัดอาจารย์ในหน้าวัดตรงนี้ครับจะมีคลองธรรมชาติอยู่มีเขตอภัยทานอยู่ ทำแล้วรู้สึกดีก็มาทำครับตามความเชื่อ
ขณะที่กลุ่มคนไทยใจบุญค่ะซึ่งก็เดินทางมาทำบุญปล่อยสัตว์น้ำเนื่องในวันสำคัญของชีวิตทั้งปลากรอบและก็ห้อยต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันนะคะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยไม่รู้ว่าปลาชนิดไหนที่ปล่อยแล้วจะส่งผลเสียต่อระบบนิเวศเพราะว่าปกติก็คิดเพียงว่าถ้าคิดดีก็จะได้ดีค่ะแต่ว่าส่วนใหญ่ก็มักจะเลือกปล่อยปลาไหลเพราะว่าเชื่อว่าจะส่งเสริมทุกๆเรื่องในชีวิตให้ลื่นไหลราบรื่นและก็คาดหวังว่าให้ทุกชีวิตที่ตนได้ปล่อยไปแล้วเนี่ยจะอยู่รอดแล้วก็เราไปมีชีวิตใหม่อีกครั้งตามที่ตั้งใจ พร้อมกับบอกค่ะว่าหลังจากนี้ก็จะตระหนักและก็ศึกษาข้อมูลการปล่อยสัตว์น้ำควรเลือกและก็คำนึงถึงผลกระทบต่อระบบนิเวศให้มากขึ้นเพื่อที่จะได้ทำบุญแล้วได้บุญตามที่ตั้งใจค่ะ
อ๋อปล่อยรวมๆเลยค่ะเพราะว่าเหมือนมากัน10 คนเราก็รวมทั้งหมดเลยก็จะปลาดุกปลาไหลปลาช่อนกบหอยค่ะเป็นต้น มันก็ได้ประมาณ 50%เพราะว่าในเรื่องของระบบนิเวศมันยังไม่ค่อยเอื้ออำนวยเท่าไหร่ค่ะเพราะว่าไม่รู้ว่าเราปล่อยไปแล้วเขาจะอยู่ในระบบนิเวศใหม่รอดไหมเพราะว่าสัตว์น้ำที่เราเอามาปล่อยเนี่ยมันค่อนข้างเล็ก ใช่
อยากจะแนะนำให้คนมาทำบุญเกี่ยวกับ สัตว์ที่อยู่ในน้ำคลองได้ เพราะว่าน้ำนี้มันไม่ได้ใสเหมือนน้ำทั่วไปธรรมชาติที่อยู่ได้ส่วนมากก็เป็นปลาไหล อยากจะแนะนำเนาะแล้วก็ปลาที่งดอยู่ก็คือมีปลาทองปลาทับทิมปลานิล นั่นแหละพี่ไม่แนะนำเลย การทำลายสิ่งแวดล้อมเกิดจากอะไรรู้ไหมไม่ได้ธรรมชาติมนุษย์นี่แหละ เนาะน้ำเน่าเสียก็มนุษย์ปลาอยู่ไม่ได้ก็มนุษย์ทั้งนั้น เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกๆคนที่มาทำบุญและจิตศรัทธาทุกคนนะ ดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมด้วย
สำหรับการปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำให้ถูกต้องนะคะพี่ส้มโอที่จะไม่ส่งผลกระทบต่อระบบนิเวศควรที่จะเลือกสัตว์น้ำสายพันธุ์พื้นเมืองของไทยค่ะแล้วก็สายพันธุ์ที่จะช่วยรักษาความหลากหลายทางชีวภาพให้สมบูรณ์อย่างเช่นปลาไรบางปลาไหลค่ะที่มักจะปล่อยกันคือเลือกปล่อยกันส่วนใหญ่แล้วนะคะปลาไหลปลาหมอปลาชอนปลาสวายปลากายปลาบูปลาโคงห้อยโค้งนะคะแล้วก็ห้อยคมส่วนสัตว์น้ำที่ไม่ควรปล่อยค่ะเนื่องจากว่าจะก่อให้เกิดปัญหาต่อระบบนิเวศนั่นก็คือสัตว์ต่างถิ่นไม่ว่าจะเป็นปลาดุกแอฟริกันปลาทับทิมปลานิลปลาหม้อสีปลาหม้อสีข้างดำปลากอดเกราะดำแล้วก็เอเลี่ยนสเปชีส์ต่างๆนั่นเองค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ นี่ไม่ควรปล่อยนะคะเพราะว่านอกเหนือจากไม่ได้บุญแล้วอะนางก็ยังไปสร้างระบบนิเวศที่มันไม่ดีต่อพื้นที่ด้วยนะคะ
ใช่ ค่ะเพราะว่าเหมือนปลาบางตัวเนี่ยเป็นปลาตัวใหญ่อาจจะไปกินปลาตัวเล็กได้
ใช่นะคะก็ต้องทำให้ระบบนิเวศเนี่ยมันอยู่กันได้นะ